เป็นไรเขาฉีดยาให้บ่
มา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  มามันเจ็บเขา อู้จังแมน เบิ้งนี่เบิ้งสภาพเนี่ยนี่
เดี๋ยวดู
ดูสิดู
อู้
ดู
ของแท้
ทุกคนดู
ของแท้ของแท้
ไปอาบน้ำแล้วก็ นอนเด้อ แม่ทำผักอยู่ยังไม่เสร็จเลย มันเล่นนึงหันเออนั่นเห็นบ่จับมันมันไม่ให้จับ
You hurt you hurt no you hurt บ่
เฮิร์ตแล้วเจ็บแล้วเข่าเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บเข่าแน่นอน
บอกบอกไปคนนี้
ไหนไม่ได้ไปฉีดยาเลย
นั่น
ไปทำอะไร
ก็มันบ่ไป
มันมาออกมานี่สิกูจะฉีดให้เนี่ยกูเสียเอามีด
โอ้ไหนจะแม่แซมยัง แม่แซมยังพี่
เบิ้งเป็นยังหายแล้ว อาลาลูกขึ้นเบิ้งน้อง บ่ต้องไปใกล้น้องมันสิติดไข้ เบิ้งบ่ติดแล้วสัน
ดูนั่นหน้ามามีนั้น
เป็นไรลูก
มีอะไรอยู่หน้ามามีด้วยนั่น
ห้องน้ำบักแก้ว
เดี๋ยวนั่น
เบิ้งตีนเจเดน
เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนั่น มานี่เลย มานี่เลย
บ่ต้องไป เบิ้งสีเอิญเบิ้งจะรู้เรื่องหรือเปล่ามานี่มานี่เจเดนครับ เจเดนมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่เออบ่ต้องสวัสดีครับไม่ได้ให้สวัสดีครับ เจเดน come here come here โอ้ยเนาะเออเออเออเจ็บบาดนี่ทุกคนเอ้ยลูกข่อย พรุ่งนี้หัวเข่าถลอกแน่นอน เอาละเอาไปเลยเอาไม่ออกเด้อ มันปีนได้นะเนี่ยทุกคน
ปล่อยปล่อยให้น้องไปเลย
นี่แม่จะบอกให้ว่ามันปีนตรงนี้ได้ นู่นมันปีนบันไดได้อ่ะ เออไปแล้ว นี่ อะไรออกนี่เอาไม่ออก มาทั้งพี่ เออนั่นเออนั่นคานคานเออนั่นเออนั่นเออเออเออนั่นเออนั่นเออนั่น เอาเอามาระวังเสา เออนี่มือเจ้าถ้าเบิ้งบงนี่เด้อ เมื่อคืนนี่มันปีนค่ะมือเจ้าขา เมื่อคืนนี่ปีน เมื่อคืนปีนบันไดตรงนี้มือเจ้า ตอนแรกนางบีก็คิดว่าเออลูกกูขึ้นบันไดดอกว่าสั่น นางบีคิดผิดเฉยเลยอ่ะเมื่อคืนนี้ อย่าขึ้นไปเด้อลูกเด้อเดี๋ยวมันล่มเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมันตกนะครับลูก เดี๋ยวมันสิตกลูก พวดนะ เออนั่น แมนค่ะกูคิดว่าถูกกูคิดผิดค่ะ เออ กูคิดผิดเบิร์ดสู คิดว่าแต่ลูกสิปีนบ่ได้ค่ะเนี่ยบันไดตรงนี้นะคะทุกคน คิดว่าลูกลูกคือสิแบบไม่ดื้อถึงขนาดนั้นหรอก คนเนี้ย คิดว่าลูกไม่แข็งแรงถึงขนาดนั้นหรอก ถึงแบบ จะแบบจะปีนขึ้นมาได้เมื่อคืน โอ้ยเมื่อเจ้าเอ๋ย เมื่อคืนนี่เป็นที่ได้อันไหนพ่อแม่หนูอยู่ไหนอะเนี่ยมาส่องดูอะไรเนาะนี่เนาะเบิ้งติดน้อยๆนี่มือเจ้าเอ้ย ดำเบิร์ดเอาโลดค่ะเออนั่น ดำเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างเอาโลด อืมอืมอืม เบิ้ง ซองเบิ้งอีหยังคะ ซองเบิ้งอีหยังอ๋อพี่อีฟพี่อีฟอยู่ข้างในเจเดนอยู่ข้างนอกเหรอลูก ฮะ เจเดนอยู่พี่อีฟอยู่ข้างใน เจเดนอยู่ข้างนอกอ๋ออ๋อจับบ่ได้ได้เอียอยู่ข้างในได้ลูก เอียอยู่ข้างใน อืม หูเรื่องบ่ละอีฟแซงเอ้ยน้องเล่นน้ำนี่ น้องเล่นน้ำเบิงเป็นอย่างเมื่อเจ้าเอ้ย เบิง หยอกกันกับพี่อีฟเพิ่น หยอกกันกับหมา ให้เล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะตัดถุงเท้าทำเป็นสนับเข่าให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วให้เขาออกมา เล่นข้างนอกอีก นะคะรู้สึกว่า ปล่อยให้คานข้างนอกนางบีรู้สึกว่าดี นะคะมือเจ้าขาให้เขาได้สัมผัส ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละค่ะ No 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 เริ่มเข้าใจแล้วนะคะทุกคนเริ่มเข้าใจคำว่าไม่คำว่า no คำสั่งจังซี่นะคะเขาเริ่มเข้าใจ น้องมือเจ้า มึงเป็นยัง มันสิโตกมันสิโตกมันสิโตก
เอา เอา
เออนั่นเออนั่นเออเอา
หูอยู่เด้หูอยู่เด้
นี่นึงหันมันปีนขึ้นมานี่นึงหันมันปีนขึ้นมา
หูอยู่เด้ว่าสิตกเอาเฮ็ดจังไดเอา
เออเออเอา
เอา
โอ้พุ่นพุ่นหมูเจ้าเอ้ยเบิ้งดูดูดูมันปีนลงหมูเจ้าเบิ้งมันปีนลงมันมีผู้ใดเห็นจังซี่เจ
อย่าเล่น
โอ้ยเขาไม่
ถอยหลังลูกถอยหลังลงถอยหลัง
เขาไม่จะถอยหลังบักเจเอาหัวขึ้น
มุบมุบ
โอ
มุบเอ้
ยเนาะ
อ นี่เขาทำอย่างนี้ลูก
เขาไม่จะถอยหลังลงบักอันนี้เอาเอาหัว ลง โอ้ยเนาะมูเจ้าเอ้ยลูกข่อย
โอ้ยดีนะหมามีปูย่าเตรียม
ทั่วทีบทั่วแดนอีหลีเด้โอ้ยเนาะ
กัด เตะให้แล้ววันนี้เอา
เอาละบาดนี้มูเจ้าเอ้ย เอาละ
มามามาเอามาให้นี่ไหม ที่บังโคนะ เอาแล้ว
เออเอาละ ตึงกระดึงดึงดึงชาชะตึงกระดึงดึงดึงชาชะตึงกระดึงตึงตึงเออนั่น เจ็บเข่าเบิดมือนี้เบิ้งตีนเพิ่น
แดงเลย แดงแล้ว เอาแดง
เอ้ยเนาะแดงเบิด
แดงดีลูกดีรู้จักความเจ็บปวด โตมาจะได้เป็นคนเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวอะไรวะ
โอ้ยเนาะ น่ารักที่สุดขอบคุณนะคะคุณนุ ขอบคุณนะคะคุณโยชิโยชิสวัสดีค่ะ
ไปหามามีแล้วเอาบอลไปหามามีแล้ว
เออนั่น
เอามามาเนี่ยหนู เจเดนโยนมา
หนึ่งสองสามเออนั่นโอ้
อืม
สนุกแมนค่ะสนุก
เข้าแดงแล้วไม่เป็นไรลูก
แดงแดงเมื่ออื่นนี่บาทเมื่ออื่นนี่บาทพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ตัดถุงเท้าใส่ให้
เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็เจ็บเบิ้งเด้อเจ็บ
กะสิบ่เจ็บได้จังไหนเนาะจากน้อยท้ายาตัวมียาฟกช้ำดำแดงอยู่นะ
เจอ อีกลูก
ยังไม่ไปว่ายน้ำเลยค่ะทุกคนยังเลยค่ะ
เออมันทำแล้วไปไม่ได้ดอกรถติดคุณหัน
รถติด มันคำมาสัน เบิ้งแก้วลูกลูกขี้ขังคาก ลูกขี้ขังคากโอ้ยแก้วเอ้ยอย่าเช็ดมันเถอะเดี๋ยวมันโตมันก็ไปเองโอ้ยใบบัวกูก็เลยห่าง
ไอ้ คุณเลี้ยงไปทางลูก
ลูกลูกคางคกนะคะทุกคนมันมาอยู่ในบ่อปลาแต่ว่ามันก็ไม่เคยอยู่เนาะ
อ่ามันตาย
มันไม่เคยอยู่มันตาย
มันถ้ามันไงมันเป็นมันเป็นไอ้
เยอะเยอะหมุนบอลเนี่ยนี่อ่ะ
ลูกลูกน้อยมันแบบ มันออกเองเลย
นี่อ่ะ
แล้วมึงบอกว่ามันตายตายได้ไง มึงละตาย
แบะมือก่อน
ไฮไฟ
ไฮไฟก่อนลูก
ไฮไฟก่อน
ไฮไฟไฮไฟก่อน
บ่ไฮไฟหรอกตอนนี้สนใจฟุตบอล
ไฮไฟ
ไฮไฟ อยากได้ฟุตบอลเนาะ ใส่สนับเข่าเอิ้นเวออื่นนั่งบีเฮ็ดไฮเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำให้
เออ โอ้ search ดูดิ
ไม่ต้องไม่ต้องตัดถุงเท้าใส่
อืมอันนั้นแบบที่มันเหมือนนั้น
เข้าใจเข้าใจตัดถุงเท้าใส่ก็คือกันบ่ต้องเปลืองเงินถุงเท้ามันมีเป็นร้อย
บอ บอ ล้างไฟด้วย
อันละยี่สิบบาทนั่น สนับเข้าเด็กน้อยอันเป็นร้อย
บอเป็นยัง
อันนี้ยี่สิบบาทใส่ได้คือกัน
มันไม่กระมัน
นี่ศูนย์
อย่าสิไป
ไม่รองรับแรงกระแทก
บาทนี้ ศูนย์บาท
มันไม่ให้ดีหรอก
เออนะ เรียนตัว ศูนย์บาทในศูนย์บาท
ลูกค้าใหม่ รอ
จัดดิรออะไร
ไม่รอกี่วันรอสามเดือนหลานมึงเดินละ
เอ๊ะอย่าจกอย่าไปเอา นกไปสิมึง
เบิ้ง อย่าเข้าปาก
นี่
เบิ้ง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 
นี่มันถ้าถ้าไม่พอใจจะเป็นอย่างนี้
บักแก้วบ่ให้เล่นมัน
ไม่ถ้าไม่พอใจเขาจะเป็นอย่างนี้
ขึ้นเสียงใส่ไม่ได้นะลูก
ห้ามเป็นแบบนี้เข้าใจไหม เข้าใจบอ เข้าใจไหม ไม่ให้
อ่ะถ้าเบิงเดอร์สิไปจกน้ำถ้าเบิงเดอร์ถ้าเกิดว่าน้าเขาไม่ให้เล่นมานี่ มันสิอันนี้อีก มันสิขึ้นเสียงใส่
เดี๋ยวต้องตีจบกัน เอ๊ะ
มันมันสิขามือ
ไม่ไม่เอา
นี่นี่นี่มามองนี่นี่มานี่มา มามองนี่นี่มานี่นี่นี่มองนี้ได้นี่นี่นี่มองนี่เออ จกมองมันบ่ค้ามือตัวเออนั้น
เฮ้ย เฮ้ย
เออนั้นเออจังซี่
เนื้อเนื้อเนื้อเห็นไหมปลามาแล้วปลามาแล้ว
ไลน์นี้หลงรัก เจเดนมากขอบคุณนะคะ
พอแล้ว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  พอแล้ว พอแล้ว
เอ้ยเนาะ
ยังสิพลิก ยังสิพลิกมาอีกนี่ยังสิพลิกมาอีกนี่
ระวังบ่อน้ำด้วยอย่าเผลอนะแม่ขอบคุณนะคะคุณชรินรัตน์ ดูแก้วด้วยในเดียวแก้ว
นี่นี่นี่เห็นไหมปลานี่นี่ ที่ที่เอาอาหารมาโรยหน่อยให้ปลามัน
นี่อาหารเต็มเลยลูกนี่นี่เอาในใบ
เออ เออนี่นู่นนู่นนู่นมาแล้วนะ
นี่เห็นไหม เออนั้นเออนั้น
ฟิตมินิ
นี่อย่างก็
ฟิตมินิ
ฟิตมินิคืออย่าง
ปลาน้อย
<laughs> เอ้ย
ฟิตบิ๊กปลาใหญ่
ฟิตบิ๊กว่าสันปลาใหญ่ฟิตมินิปลาน้อยว่าสัน แล้วแต่สีเบ้า ปล่อยมัน
คือ
มึงนี่ก็จับหลานจังไอ้แก้วมึงยานมันเป็นอย่างเหรอนี่
ไม่มีร้องครับ รุ่นนี้
ให้มัน เรียนรู้บ้าง เออล้มบ้าง อีหยังแน่ก็ให้มันเรียนรู้ไปเป็นอย่างมันเป็นเด็กน้อย
นี่ เบบี้คางคก
เบบี้คางคก เบบี้คางคาก
เฮ้ยเอาแล้วได้วันนี้
อืม
หูมองแล้ว
น้องๆไปโรงเรียน happy ค่ะ happy มาก
เฮ้ยกลับมาเพิ่นอังโกสวัสดีค่ะคุณว่าเด้
เออแมน
หลวงพ่อกลับมาให้อังโก
แมน
แต่อันนี้ก็ เบิ้งนี่ น้อยๆนี่ น้อยๆนี่ก็ อย่าดึงขึ้น
แล้วพี่นี่ นี่หนูเจ๊สวัสดีใช่ไหมสวัสดีค่ะหลวงพ่อ Hi uncle ที่ Hi bro
บอก
<laughs> ยังไงนะลูก
Hi bro
ใช่บรเขาว่าเขาทักทายอะไรเออ
Man.
เออ
Real.
เบิร์ดกัน น้ำเขา
อย่าไปดึงขึ้นมา เห็นไหมบัวยีนี่มันไม่มีที่ไปนะอุ้ยเลยมีจอกแหนเล็กด้วยเห็นไหม
บัวยีมาสั้น
เออนั่นเอ้ยนั่นนั่นจอกแหนน้อย
สั่งมันเป็นหยังแล้วมึงจะไปเป็นอะไร
อุ้ยอันนี้แหละที่เคยอยากได้
พุ่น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 ขังใต้นะบ่เห็นหรือนั่นนั่นนั่น
ไหน เออนี่แหละ
อย่าเอามือไปใส่ปาก เด็กกับน้ำถูกกันมากระวังด้วยนะแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เห็นบ่มันบ่มีหม่องไปนี่เห็นบ่
มันก็สิเลื่อยไปน้ำบกมันก็สิเป็นบัวบก
ดึงขาดแล้วลูกเจ้า
อืม อยากให้แม่ทำเรียลลิตี้จะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ปีกเลย ฟ้า
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยสิให้ข่อยเฮ็ดเรียลลิตี้
เอ่อพวกเจ้าอย่าลืมขอไปเบิ้งวิดีโอด้วยครับเด้อลงไว้แล้วครับผมที่ไปหาปลานะครับ
สิให้เฮ็ดเรียลลิตี้สิเบิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าซั่น
ไปไปไปอ่ะมาอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำไปไปเจเดน
ไปไปอาบน้ำไป
น้องบีไปทำผักต่อ
Go shower
ไป
Go shower.
อาบน้ำเลย บ๊ายบาย อืมมาเห็ดอันนี้ ออดนังอยู่ซื่อๆคือบ่เห็ดอันนี้ให้แม่นี่
ว่านี่ดูวิดีโอหลวงพ่อนี่มันไม่ดังมาก
อันไหน
อันที่หลวงพ่อไปโรงเรียนนะ
ของน้าสติ๊กลงนั่นเหรอ
ที่เขาโยนหมวกลงนั้น
อ๋อของน้าสติ๊กลง
ครับ
ช่องน้าสติ๊กใช่ไหม
ครับ นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
หัวขาวด้วยอ่ะ
เอาข่าวเอาไปลง
ปุ๊บ
นะคะก็มีกระแสด้านลบกับวิดีโอที่ไอ้สติ๊กโพสต์ลงไปไปเห็นวิดีโอที่แบบว่าหลวงพ่อแบบโยนหมวกอะไรอย่างนี้ก็อยากสิใส่มากบู นะคะอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมหลวงพ่อ
ช่องอะไรนี่มันรู้จักช่องนี้ปะ
เออรู้จักอยู่
รู้จัก
ข่าวเอาไปลง
แต่มันตลกมากเลยเนี่ยตลกมากมากเยอะ
ข้าวเอาไปลง ทุกคนดูในครอบครัวเราอะดูแล้วหัวเราะแต่ก็มีคนที่แบบว่า ดูแล้วเขาไม่ชอบไงลูก ไหนหนูส่งลิงก์เข้าไปไว้ให้มามีอ่ะ
ครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนชอบมาก
ออสตินเนี่ยชอบแน่เห็นไหมทุกคนในครอบครัวขำกับวิดีโอคลิปที่
เฮ้ย
ของ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตลกมากโอ้ handsome boy
<laughs> ที่แบบว่าที่แบบว่าอัน ที่น้ำสติ๊กเอาไปลงอ่ะ เราอะตลกเราไม่ได้คิดอะไรมากแต่มันมีคนที่แบบว่าเป็นกระแสในด้านลบไงคะทุกคนค่ะ เออเหมือนกับว่าหลวงพ่อนิสัยบ่ดี จังสั้นจังซี่เนาะพระเจ้าเนาะเออ นะคะซึ่งหลายๆคนก็ บ่รู้นะคะว่าหลวงพ่อโดนกระทำมาอะไรอย่างนี้นะคะ อืมนะคะ แม้แต่ตัวพี่ออสตินก็ไม่รู้ เพราะว่าน้องไม่เคยบอก เนาะ อ้ายกับบ่ฮู้นะคะพระเจ้าค่ะ
โอ้โหโอ้โหอย่าง
บ่ฮู้ที่โรงเรียนน้องน้องโดนแกล้งนั้น น้องเพิ่งบอกมามีวันนั้นเอง
No,
เขาแต่ว่าเขาเขาไม่เขาไม่บอก
Teo.
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เขาก็ไม่บอกพ่อเขาด้วยเขาว่าอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายหนูชาถ้าเกิดว่าหนูยกไม่ไหวอ่ะก็ต้องยกให้ไอ้เขาให้น้องๆเขายกให้นั่น ก็ต้องยกเองดอก แมนค่ะมือเจ้า นั่นแหละก็เป็นไปหลายอย่าง เนี่ยอันนี้เรากินได้นะนี่ลูกนี้
อืม
กินว่ากินเมียงปลาบ่คืนนี้
<laughs> Handsome boy.
<laughs> You like it? No มาสั่นเด้ ผลสรุปไปโรงเรียนมา happy Hi bro มาสั่นเด้คุยกับกะทิ
โอ้ออกจากบ้านเวลาอะไรนะครับมามิ
uncle สวัสดี อะไรนะลูก
น้องออกจากบ้านเวลาอะไรนะ
เจ็ดพรุ่งนี้เจ็ดออกจากบ้านเลย
ได้ เดี๋ยวไปส่ง
แล้วหนูห้ามกลับรถตรงที่เราไปร้านอาหารที่แบบว่าเรากลับรถ ทุกครั้งนะ is a short one is can be the accident so ไป U-turn พอเราเลี้ยวตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราไป U-turn อ่ะที่จะไปโรงเรียนน้องอ่ะ
อ่ะ ครับ
ไป U-turn ห่างไปออกไปอีกประมาณ ไม่เกินหนึ่งกิโลอ่ะ
ครับ
อืมไปยูเทิร์นตรงนั้นปลอดภัยกว่าลูกเราต้อง
เราพ่อมีรถเยอะใช่ไหม
ใช่แล้วเขาไม่ให้ turn ด้วยเด้เขาขึ้นเขาขึ้นป้ายแล้ว
บอก อ๋อเขาไปขึ้นแล้ว
ใช่เขาไม่ให้ยูเทิร์นตรงนั้นแล้ว
ครับได้หมด
อืม มาเด้อมาเจ้าเด้อ ไม่เข้าใจว่าเขาไม่ชอบแล้วเขาเข้ามาดูทำไม คือ มันอาจจะเด้งนะคะหน้าฟีดเขาแล้วทีเนี้ยเขาก็อาจจะติดตามนางบีนั่นแหละแต่เขาอาจจะไม่ชอบ ตอนที่หลวงพ่อมีอาการแล้วก็ ท่าทางแบบนั้นนะคะมือเจ้าขาเออก็นั่นแหละ เนาะแต่จริงๆแล้วคือที่ลูกเป็นบอกว่าบ่อยากไปโรงเรียนก็คือเขาแบบ แค่แสดงออกในความรู้สึกของเขาว่าเขา เขารู้สึกยังไงเขาก็แสดงออกมาอย่างนั้นนะคะทุกคนเข้าใจนังบีที่นังบีสื่อความหมายบ่มือเจ้า เนาะเขาเขารู้สึกยังไงเขาก็แสดงออกมาอย่างนั้น นะคะมือเจ้าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กินเมี่ยงนะออสเนาะกินเมี่ยงแม่อยากกินเมี่ยงกินเมี่ยงปลาทู
เขากินได้หมดครับ
กินเมี่ยงมีปลาทูไหมอ่ะ บอ
ฮะ
ไม่มีเหรอ กระแส เกษตร มีปลาทูบ่ มีปลาทูบ่พี่ชามีปลาทูไหมอ่ะ ถามเบิ้งได้ซื้อมาบ่มือนี่ ต้นหอมมีไหมในตู้อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่บีจะตัด ต้นหอมบ่มี โอเค โอเคแล้วปลาทูมีบ่ มีหรือบ่มี โอเค ปลาทูมีแต่ต้นหอมไม่มี บ่ ต้นหอมบ่มีบ่อันนี้นี่แม่อันที่นั่งตัดอยู่นี่แม่ Spring onion ไปไหนโอมเอา นึกว่าพี่คิม มืดแล้วอ่ะทุกคนค่ะมืดแล้ว สวัสดีค่ะยายใบ เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะเอาสวัสดีค่ะคุณยายสบายแพ้ หนูหนูไปใส่ ซื้อบักทั่ว มาให้พี่บีแน่ถุงนึง บักทั่วดินแม่ทั่วดิน สิ่งดีเด้อไอ้เช้านี่